ฮะ
Nintendo มีของใหม่
อ่ะยังไงเอ่ย
แต่ไม่ใหม่
<laughs> ของใหม่แต่ไม่ใหม่คือยังไงพิกิตโนวาเหรอ
นะครับผม สิ่งนี้คือ Virtual Boy ครับ
โอ้โหนี่ตำนานมากเลยนะ
ตำนานนะครับ Virtual Boy ตำนานตั้งแต่ปี 1995 นะครับ
อ่า
ก็ Nintendo ก็ได้ประกาศว่าจะนำเครื่อง Virtual Boy เนี่ยกลับมาให้เล่นบน Switch และ Switch 2 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนี่เครื่องเป็นอย่างนี้เลย
อืม อืม
นะฮะ ซึ่ง Nintendo นะครับก็ได้ประกาศมาเรียบร้อยว่า เราจะนำเครื่อง นำเกมนะครับจากเครื่อง Virtual Boy ที่วางขายเมื่อปี
ฮะ
1995 เนี่ยนะครับมาให้เล่นกันอีกครั้งนะครับผ่านบริการของ Virtual Console นะครับ
อ่าครับ
ของ Nintendo Switch Online นะครับ นะฮะที่อย่างที่เห็นเลยนะครับแต่เนื่องจากว่านะครับภาพเนี่ยจะเป็นแบบ Stereoscope นะครับ Stereoscope เนี่ย จึงจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมเพื่อให้มองภาพ มองเห็นเป็นภาพ3มิตินะครับเป็น 3D นะครับ
อ่า
โดยมีทางเลือก2ทางครับ แว่น Stereoscope ที่หน้าตาเหมือนเครื่อง Virtual Boy ต้นฉบับทุกประการครับ
อืม
แต่ต่างที่ จอใช้เครื่องสวิตช์แบบถอดจอยครับ นี่อย่างนี้
นี่ ก็มันคล้ายๆกับแว่นสามมิติราคา
ก็
ถูกๆหน่อยที่เราต้องเอามือถือสมาร์ทโฟนเราได้แหละไปใส่ในแว่นแต่
แว่น
อืม
สมัยก่อนมันจะมีแบบ ติดเทรนด์เนาะ
เออ VR Box อ่า
แว่น VR Box ใส่เข้าไปใน ใส่โทรศัพท์เข้าไปใน VR Box นี่แล้วก็
เออ เดี๋ยว
นั่งดูอะไรเงี้ยนะครับผมชอบทำเป็นประจำเลยเวลาดู
เออเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีขายอยู่นะปกติ100 กว่าบาท <laughs> เออ
ผมเคยทำอยู่เวลานั่งดู
อืม เออนั่งดูอยู่นะ เออ ว่าว่ากันไปว่ากันไปนะครับ
ว่ากันไปนะ
เออ
นั่นแหละ
ฮะฮะฮะเอ้า
ก็ใส่เป็นแว่นนะครับเป็นแว่นแบบนี้นะครับรองรับทั้งสวิตช์1สวิตช์2นะครับ
อ่า
หรืออยากจะเอาเป็นแบบ cardboard model นะครับ ก็ เป็นกล่องกระดาษอันหนึ่งนี้แบบนี้
นี่ก็จะย่อมเยาหน่อย
ใส่เครื่องสวิตช์เป็นหน้าจอเหมือนกันนะครับไม่อลังการเท่าแบบแรกราคาถูกลง
อ่า นะฮะ
อย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ ทั้งสองตัวเนี่ยยังไม่ประกาศนะครับ ราคาทั้งสองโมเดลเลยนะฮะ
อืม
ซึ่ง อะไรอย่างนี้จะกลับมาให้เล่นกันนะครับ Virtual Boy ยุคคืนชีพเนี่ยจะกลับมา ให้เล่นกันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2026
อ่า
พบกันปีหน้านะครับผม
ครับผมเนี่ย ลักษณะเกมก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็คือมีแค่สองสีก็คือดำแดง <laughs> นะฮะ
ครับ ตัวเกมมีสองสี
เหมือนก็คือเหมือนยุคนู้นเลยยุคนู้นเขาก็ทำยังไงเขาเวลากลับมามันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะมันก็จะเป็น อะไรอย่างเงี้ยก็คือหน้าจอสีแดง
ครับ
แดงแบบแดงเป๊ะเลยนะฮะเพราะว่าเทคโนโลยี VR มันตอนนั้นมันทำได้แค่นี้ <laughs>
โอเค
ตอนนั้นไม่ได้เรียก VR ด้วยเขาเรียกว่า Stereoscope นะไปจอ
โอ้
นะครับ แล้วก็ต้องเอาหน้าแนบขึ้นไปเหมือนคุณจะส่อง เหมือนคุณจะ มันอยู่บนหออ่ะอยู่บนหอแล้วคุณก็จะส่องในดูที่ไกลๆใช่ไหม <laughs>
ครับ
นำอะไรแบบนั้นเนี่ย